สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมศักดาค้าที่ดินนะครับ วันนี้ จะพามาดูที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็คือแปลงที่ผม ชี้ให้ดูนี่นะครับ นี่นะครับ ตั้งแต่ป้ายสีขาวด้านนู้นมาเลยนะครับ เนี่ยครับ ติดถนนลาดยางนะครับ มีไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับ เนี่ยครับ ยาวไปจนถึงด้านนู้นเลยนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบสาม ไร่นะครับ หน้ากว้างเนี่ยกว้างมากเลยครับ ห้าร้อยหกสิบ เมตรนะครับ ความกว้างติดถนน นะครับ บรรยากาศดีครับ ความลึกก็ประมาณ หกสิบ เมตรนะครับ ไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับ ประปาเป็นประปาภูมิภาคด้วยนะครับ อยู่ที่ตำบลคลองเขื่อน อำเภอคลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นท้องนานะครับ บรรยากาศดีครับ มีบ้านคนตลอดเส้นทางนะครับ อยู่ห่างจากตัว ศูนย์ราชการของอำเภอคลองเขื่อนเนี่ยประมาณ สอง กิโลเองนะครับ บรรยากาศดีมากครับ ตรงนี้ก็กำลังจะเปิดขายนะครับ แบบแบ่งเป็นล็อกนะครับ ล็อกประมาณประมาณ สอง ไร่นะครับ ก็ ราคาถูกๆครับ ไร่หลักแสนนะครับ เปิดขายอยู่ก็ ไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สองไร่ก็ หนึ่งล้านห้าแสน บาท ติดถนนลาดยาง แบบสองเลนสวนนะครับ ลาดยางใหญ่ บรรยากาศดีมากครับ ไฟฟ้าประปาพร้อมหาไม่ได้แล้วครับ ตรงนี้ห่างจากวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ ในตัวเมืองฉะเชิงเทราเนี่ย ประมาณ สิบห้า โลนะครับ เนี่ยครับ โอ้โห บรรยากาศขนาดนี้ครับ เดี๋ยวลองไปดูท้องนากันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวรอให้ทำนารอบนี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ อ่า ยกเลิก ทำนานะครับ ก็ได้แจ้งเรียบร้อยนะครับ คนทำนาแล้วเราก็จะมาแบ่งขายนะครับ ให้สำหรับเพื่อนๆที่ทำมาทำบ้านสวน ทำเกษตรตรงนี้เหมาะมากครับสำหรับคนที่ ชอบเกษียณอายุแล้วอยากอยู่ที่ไม่ไกลจากตัวเมืองมาก แล้วก็ บรรยากาศดีๆที่แบบ หาไม่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็ขายมาหลายร้อยแปลงแล้วนะครับ ในฉะเชิงเทรา ก็แปลงนี้ถือว่าเป็นติดหนึ่งในสามแปลงที่ผมชอบที่สุดนะครับ เพราะว่าบรรยากาศดีนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเก็บไว้เองด้วยนะครับหนึ่งแปลงนะครับ มีทั้งหมดเก้าแปลงนะครับ ก็จะเก็บไว้เองหนึ่งแปลงครับทำเกษตรทำบ้านสวนนะครับ ก็จะอยู่เองวัยเกษียณเหมือนกันนะครับ ก็เลยตัดสินใจเลือกตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมตัดสินใจเลือกอยู่ตรงไหนเนี่ย ถือว่าเป็นทำเลทองในจังหวัดที่ผมอยู่แน่นอน นะครับ ครั้งแรกที่ไม่เห็นแปลงนี้นะครับ ก็ชอบมาก เพราะว่า มันเป็นที่ดินที่แบบ ขนาดสัดส่วนมันได้นะครับ ยี่สิบสาม ไร่นะครับ ก็หน้ากว้าง ห้าร้อยหกสิบ เมตร ติดถนนลาดยางแบบนี้นะครับ สองเลนสวนเนี่ยครับ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ ในจังหวัดฉะเชิงเทราแล้ว ราคาเนี่ยไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งแบบผมบอกเลยว่ามันไม่มีอีกแล้วครับ ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ตรงนี้บรรยากาศมันเป็นขนาดนี้ครับ เพื่อนๆดูนะ มีฝั่งตรงข้ามกับที่ดินของเราเนี่ยก็จะเป็น ทุ่งนาเป็นร้อยๆไร่นะครับ บรรยากาศมันเงียบสงบขนาดนี้เพื่อนๆดูนะครับ ผมถึงบอกว่าแปลงเนี่ยใครที่หาอยู่นะครับ บอกเลยว่ารีบ ตัดสินใจมาดูแล้วมาจองนะครับโฉนดออกอีกสองเดือนนะครับ ก็ สามารถโอนได้เลยนะครับ เนี่ยครับดูฝั่งตรงข้ามที่ดิน เป็นท้องนากว้างขนาดนี้นะครับ วิวพาโนรามาเลย นะครับร้อยกว่าไร่ เผลอๆจะถึงสองร้อยไร่เลยนะครับ เนี่ยครับผมวิ่งออกไปตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอำเภอนะครับ แค่ประมาณสองโลนะครับ ปั่นจักรยานไปยังได้เลยนะครับ ตัวอำเภอครับมีทุกอย่างพร้อมนะครับก็แล้วก็ห่างจาก วัดสมานรัตนารามก็ประมาณสิบห้ากิโลนะครับ นะครับ บรรยากาศขนาดนี้ครับเพื่อนๆ ด้านหลังก็เป็นสวนนะครับ เป็นสวนประมาณสี่สิบเจ็ดไร่เขาทำเป็นสวนใหญ่เลยนะครับ ก็ตรงนี้เหมาะครับสำหรับวัยเกษียณอายุนะครับ แล้วก็คนที่ชอบความสงบ แล้วก็มีสาธารณูปโภคครบนะครับ น้ำไฟพร้อมถนนลาดยางเดินทางสะดวกนะครับ ก็ตรงนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจก็โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า นะครับ ศักดาค้าที่ดินนะครับ แปลงนี้การันตีนะครับว่า หมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้วก็หาแบบนี้นี่ยากมากนะครับ ที่เป็นแบบ ครบแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ